สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าเรื่องคืนหลอน กับผมพรชัยนะครับ คืนนี้เราจะพาทุกท่านไปสู่เรื่องราวของสิ่งที่ดูเหมือนจะไร้เดียงสาอย่างของเล่น แต่กลับซ่อนความน่ากลัวไว้เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ กับเรื่องราวของของเล่นอาถรรพ์ตุ๊กตาที่อยากมีชีวิตครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ที่เคยประสบพบเจอเหตุการณ์ขนหัวลุกด้วยตัวเองครับ น้องแพรววัย สิบเจ็ด ปี เด็กสาวที่เพิ่งได้รับของเล่นชิ้นนี้มาครับ สวัสดีครับน้องแพรว
สวัสดีค่ะ พี่พรชัย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ แพลวดีใจค่ะ ที่ได้มาเล่าประสบการณ์ที่น่ากลัวมากๆของแพลวให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่หลอนติดตาติดใจแพลวมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ และแพลวเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่ความฝันหรือคิดไปเองแน่นอนค่ะ
น้องแพรวครับ ของเล่นอาถรรพ์ตุ๊กตาที่อยากมีชีวิต แค่ฟังก็รู้สึกหลอนแล้วนะครับ ของเล่นชิ้นนี้มันคืออะไรครับ แล้วน้องแพรวได้มันมาได้ยังไงครับ
คือมันเป็นตุ๊กตาหุ่นเชิดเก่าๆตัวหนึ่งค่ะพี่พรชัย เป็นตุ๊กตาไม้ตัวเล็กๆ สูงประมาณฟุตครึ่งได้ค่ะ ตัวมันแกะสลักจากไม้เนื้อเข้ม มีรอยขีดข่วนและสีถลอกเหมือนผ่านการใช้งานมานาน แขนขาเชื่อมต่อด้วยข้อต่อไม้ มีเชือกสำหรับเชิด ใบหน้าแกะสลักเป็นรูปผู้หญิง หน้าตาน่ารักแต่ก็ดูเก่ามากแล้วนะคะ แพลวได้มันมาจากร้านขายของเก่าร้านหนึ่งค่ะพี่ คือวันนั้นแพลวไปเดินตลาดนัดกับคุณแม่ แล้วก็ไปเจอร้านนี้เข้า บรรยากาศในร้านดูขลัง มีของเก่าๆเต็มไปหมด กลิ่นอับๆปนกับกลิ่นไม้เก่าๆ คุณแม่ชอบของเก่าอยู่แล้ว แพลวก็เลยตามเข้าไป พอเข้าไปในร้านนะคะพี่ แพลวก็ไปสะดุดตากับตุ๊กตาตัวนี้เลยค่ะ มันถูกวางอยู่หลังสุดในมุมมืดๆ แพลวต้องเพ่งมองดีๆถึงจะเห็น คือมันดูเก่า ดูขลังขลัง ดูมีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างประหลาด เหมือนมันกำลังเรียกแพลวให้เข้าไปหา แพลวก็เลยขอคุณแม่ซื้อ ตอนแรกคุณแม่ก็ลังเล แต่แพลวก็คะยั้นคะยอ สุดท้ายคุณแม่ก็ใจอ่อนยอมซื้อให้ค่ะ
แล้วตอนที่ซื้อมามีอะไรแปลกๆไหมครับ อย่างเช่น คนขายมีท่าทีแปลกๆหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะพี่พรชัย ตอนนั้นก็ยังปกติทุกอย่าง ร้านค้าดูธรรมดา คนขายเป็นคุณลุงแก่ๆ ใจดีมากๆค่ะ คุณแม่ก็ไม่ได้สังเกตเห็นอะไร หลังจากซื้อมาแพลวก็เอาตุ๊กตาตัวนั้นกลับมาบ้าน แล้วก็เอามาวางไว้ที่หัวเตียงของแพลวค่ะ วางให้มันหันหน้ามาทางแพลวเลย เพราะว่าคิดว่ามันน่ารักดีค่ะ
แล้วเหตุการณ์แปลกๆ มันเริ่มเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ หลังจากน้องแพรวนำตุ๊กตาตัวนี้มาไว้ที่หัวเตียง
คืนแรกเลยค่ะพี่พรชัย คือแพลวนอนหลับไปแล้วนะคะ ประมาณตีสองตีสามนี่แหละค่ะ เป็นเวลาที่บ้านเงียบสงัดมากๆเลยค่ะ จู่ๆแพลวก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรขยับค่ะ ดังกุกกุกกักกัก มาจากหัวเตียงเลยค่ะ เสียงมันดังชัดเจนมาก ดังอยู่ข้างๆหูเลยน่ะ แพลวก็งงๆ ตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นหนูหรือแมว แพลวก็เลยลืมตาขึ้นมาดูอย่างช้าๆ พอแพลวลืมตาขึ้นมานะคะพี่พรชัย แพลวก็เห็นตุ๊กตาตัวนั้น มันขยับเองค่ะพี่ แขนของมันค่อยๆยกขึ้นมาช้าๆอย่างน่าขนลุก เหมือนจะโบกมือให้แพลวเลยนะคะ แล้วหัวของมันก็หันมามองแพลวด้วยค่ะ ดวงตาที่วาดอยู่บนใบหน้าไม้ของมัน เหมือนมีชีวิตขึ้นมาจริงๆเลยค่ะพี่ มันจ้องมองแพลวเขม็งเลยน่ะ
โอ้โห แล้วน้องแพรวทำยังไงครับ นาทีนั้นคงจะช็อกมากๆใช่ไหมครับ
แพลวกรี๊ดลั่นเลยค่ะพี่ กรี๊ดแบบสุดเสียง ตกใจมาก ขนลุกไปทั้งตัว ตัวสั่นเทาไปหมด รีบเอาผ้าห่มคลุมโปง คลุมมิดหัวมิดตัวเลยนะคะ แล้วก็พยายามข่มตาหลับ พยายามไม่คิดถึงภาพที่เห็น พยายามบอกตัวเองว่ามันคือความฝัน จนเช้าเลยค่ะพี่ ตลอดคืนนั้นแพลวนอนไม่หลับเลย พอเช้ามานะคะพี่ แพลวก็รีบเล่าเรื่องนี้ให้คุณแม่ฟัง เล่าโดยเสียงสั่นๆ ตัวก็ยังสั่นอยู่ คุณแม่ก็ตกใจ แต่คุณแม่ก็บอกว่าคงเป็นเพราะแพลวเหนื่อย แล้วก็คิดไปเอง อาจจะฝันไปก็ได้ แพลวก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก พยายามลืมๆมันไปค่ะ แต่หลังจากคืนนั้นนะคะพี่พรชัย ตุ๊กตาตัวนั้นมันก็เริ่มแสดงอาการแปลกๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ เหมือนมันกำลังสนุกกับการทำให้แพลวกลัวนะคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ มีอะไรที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
บางทีนะคะพี่ ตอนที่แพลวกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่คนเดียวในห้องเงียบๆ แพลวก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังหัวเราะคิกคักคิกคักค่ะ เสียงมันแผ่วเหมือนเสียงเด็กเล็กๆหัวเราะ แต่ก็แฝงไปด้วยความชั่วร้าย เสียงมันดังมาจากทางตุ๊กตาเลยค่ะ พอแพลวหันไปมอง มันก็ไม่มีอะไรค่ะพี่ ตุ๊กตามันก็นั่งอยู่เฉยๆของมัน แต่มันเป็นเสียงที่ชัดเจน เหมือนมันหัวเราะเยาะแพลวอยู่ หรือบางทีนะคะพี่ ตอนที่แพลวเดินออกจากห้องไปเข้าห้องน้ำ พอแพลวกลับเข้ามาในห้อง ตำแหน่งของตุ๊กตามันก็เปลี่ยนไปเองค่ะพี่ บางทีมันก็หันไปทางอื่น จากที่เคยหันมาทางแพลว บางทีมันก็ไปนั่งอยู่บนเก้าอี้ ทั้งๆที่แพลววางไว้ที่หัวเตียงแท้ๆเลยนะคะ บางครั้งมันก็ไปนั่งอยู่ตรงโต๊ะเขียนหนังสือ หรือไม่ก็ไปอยู่ตรงหน้าต่างเลยค่ะพี่ เหมือนมันเดินไปเองเลยนะคะ ทุกครั้งที่เห็นมันเปลี่ยนตำแหน่ง แพลวก็จะรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเลยค่ะ เพราะรู้ว่าไม่มีใครขยับมันได้นอกจากมันเอง
นี่มันเริ่มไม่ปกติแล้วนะครับ น้องแพรวรู้สึกยังไงกับตุ๊กตาตัวนั้นครับตอนนั้น แล้วพยายามจะทำอะไรกับมันไหมครับ
แพลวรู้สึกกลัวมากๆเลยค่ะพี่ กลัวจนไม่กล้าใกล้ตุ๊กตาตัวนั้นเลย แต่ก็ไม่กล้าทิ้งเองเพราะว่ากลัวมันจะอาฆาต แพลวพยายามแล้วค่ะพี่ แพลวเคยลองเอาตุ๊กตาตัวนั้นไปเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้านะคะพี่ คิดว่าถ้าเก็บไว้ในตู้มันก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว แพลวปิดประตูตู้ล็อกอย่างแน่นหนาเลยค่ะพี่ แต่พอถึงตอนกลางคืนนะคะพี่พรชัย เสียงหัวเราะคิกคักคิกคัก มันก็ดังออกมาจากในตู้เสื้อผ้าเลยค่ะ ดังชัดมาก แถมประตูเสื้อผ้ามันก็สั่นกึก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 เลยค่ะพี่ สั่นรุนแรงมากๆ เหมือนมีอะไรพยายามจะดันออกมาจากข้างในตู้ แพลวได้ยินเสียงไม้ขูดกัน เหมือนแขนขาของตุ๊กตากำลังขยับไปมาอย่างรุนแรงเลยค่ะ แพลวกลัวมากเลยค่ะพี่ กลัวจนนอนไม่หลับ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ได้แต่ซุกอยู่ใต้ผ้าห่มจนเช้า พอเช้ามานะคะพี่ แพลวก็รีบเปิดตู้เสื้อผ้าดูเลย ปรากฏว่าตุ๊กตามันไม่ได้อยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วค่ะพี่ มันกลับมานั่งอยู่ที่หัวเตียงของแพลวเหมือนเดิมเลยค่ะ มันนั่งอยู่อย่างสงบนิ่ง เหมือนไม่เคยถูกทิ้งไปที่ไหนเลย ทั้งๆที่ถังขยะหน้าหมู่บ้านมันอยู่ไกลจากบ้านเรามาก แล้วก็ไม่มีใครเอามันกลับมาแน่ๆ ตอนนั้นแพลวกรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะที่ กรี๊ดแบบสุดเสียง ความกลัวมันถาโถมเข้ามาจนแทบจะหมดสติ มันเหมือนเราพยายามหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นเลยค่ะ
แล้วสุดท้ายทำยังไงกับตุ๊กตาตัวนั้นครับ ต้องมีวิธีจัดการมันให้เด็ดขาดใช่ไหมครับ
หลังจากนั้นคุณแม่ก็เลยเอาตุ๊กตาตัวนั้นไปให้พระที่วัดช่วยทำพิธีให้ค่ะพี่ เราไปหาพระอาจารย์ที่ท่านมีชื่อเสียงด้านนี้เลยนะคะ พระท่านก็ดูออกเลยค่ะว่าตุ๊กตาตัวเนี้ยมันมีวิญญาณสิงสถิตอยู่จริงๆค่ะ ท่านบอกว่าวิญญาณเนี้ยผูกพันกับตุ๊กตาตัวนี้มานานมากแล้ว ท่านก็เลยทำพิธีสะกดวิญญาณ แล้วก็เผาทำลายตุ๊กตาตัวนั้นทิ้งไปเลยค่ะ ตอนที่เผาตุ๊กตานั้นก็ไม่ได้ไหม้ง่ายเลยนะคะพี่ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างพยายามจะต้านทานไฟอยู่เลยค่ะ มีควันสีดำลอยขึ้นมาพร้อมกับเสียงประหลาดประหลาดแผ่วๆเหมือนเสียงโหยหวนเล็กน้อยด้วยนะคะ แต่สุดท้ายมันก็ไหม้จนหมดค่ะ หลังจากที่เผาตุ๊กตาตัวนั้นไปแล้วนะคะพี่ แพลวก็ไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆอีกเลยค่ะ บ้านก็กลับมาเป็นปกติ ไม่มีเสียงประหลาด แล้วก็ไม่มีตุ๊กตาตัวนั้นมาหลอกหลอนอีกแล้ว ความรู้สึกหวาดระแวงก็ค่อยๆหายไป แพลวกลับมานอนหลับได้อย่างสนิทใจอีกครั้งเลยค่ะ แต่บางครั้งก็ยังฝันถึงมันอยู่บ้างนะคะ
เรื่องราวของน้องแพรวเนี่ยทำให้เห็นว่าของเล่นบางชิ้นก็อาจจะไม่ได้ไร้เดียงสาอย่างที่เราคิดนะครับ และการได้รับของเก่ามาบางครั้ง ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า ของเหล่านั้นเคยผ่านอะไรมาบ้าง และมีอะไรสิงสถิตอยู่ข้างในหรือไม่นะครับ
ใช่เลยค่ะพี่พรชัย ตั้งแต่นั้นมาแพ้วเข็ดเลยค่ะ ไม่กล้าซื้อของเก่าแปลกๆ หรือรับของเล่นอะไรมาง่ายๆอีกเลยค่ะ ถ้าจำเป็นต้องรับมาจริงๆ ก็ต้องไปให้พระอาจารย์ช่วยดูให้ก่อนเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นคงหลอนไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณน้องแพรวมากๆนะครับ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์สุดหลอนของของเล่นอาถรรพ์ตุ๊กตาที่อยากมีชีวิตนี้ให้กับคุณผู้ฟังของเราในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวที่น่ากลัว และเป็นอุทาหรณ์เตือนใจที่ดีมากๆเลยครับ
ยินดีมากค่ะพี่พรชัย แพลวก็หวังว่าเรื่องของแพลวจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ จะได้ระมัดระวังตัวกันไว้ค่ะ
และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม เล่าเรื่องคืนหลอนในค่ำคืนนี้ หากคุณเคยมีประสบการณ์น่ากลัวเกี่ยวกับของเล่นอาถรรพ์ตุ๊กตาผีสิง หรือเจอเหตุการณ์แปลก ๆ ที่เกี่ยวข้องกับวัตถุที่มีวิญญาณสิงสถิตแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เล่าเรื่องของคุณใต้คลิปพอดแคสต์นี้ หรือส่งเรื่องเข้ามาให้เราอ่านในรายการได้เลยนะครับ หากเรื่องของคุณน่าสนใจ และอยากแบ่งปันประสบการณ์แบบเต็ม ๆ เรายินดีที่จะเชิญคุณมาสัมภาษณ์ออนไลน์ในรายการของเราได้นะครับ ส่งมาความมาให้เราได้เลยนะครับ พวกเรายินดีรับฟังทุกเรื่องเล่าครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็ระวังของเล่นในบ้านคุณให้ดีนะครับ สวัสดีครับ